ถ้าเมียเองจริงอะ เองกอดให้ข้าดูดิ
เฮ้ย
โอ้ยอยากรู้ทำไมอะเอาผัวเมียกันมันกอดกันเป็นไงอะ
เอออา
ไอ้ลูกอีไม่ต้อง
อาลู มังนัก โอ้โห มาแล้ว
เออ เอาสักต้องนั่งเลย
โอ้ มาเร็วจริงเนาะ
วันนี้นะไอ้หนวดไอ้เขาตายนะ เมื่อวานมันไม่เปิดโอกาสเล่นเลย
วันนี้เต็มที่ ไอ้นี่ผัวเมียกลางเห็นไหมเขาก็กอดก็หอมกลาง
มันก็ผิดปกติอ่ะ
อ่ะลูกแต่อย่าทำ
เหมือนอะลูกแบบร้องลงอ่ะ
แต่อย่าทำเกินไปมั้ง
อาเพก
ครับ
นะเกียกของเยอะ
อะลูกลุกขึ้น หางหลัง
อะไร
จับไว้อ้วนรูดิ
แม่ มันจะดีเลยครับ
ก็เด็กมันก็อายมันเป็นของกัน
มันเป็นผัวเมียกันเป็นไรเรา
จับได้หรือเปล่า ได้ เฮ้ยคุณผู้หญิงที่จับแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วทำไง
เอ็งก็รู้อ่ะนางลูกมันเป็นของอ้วนเลยอ่ะ
หางหลัง
ไม่จริง มันมา
เอาไหน
มันมาใช้เทปไทยนะ เบ็ดเขียวใช้ได้จริงๆ
ต้องล้างไส้นะ เด็กมันก็มัน
เป็นผัวเมียกันจับดิ
คุณทำไปเถอะ
แตะแค่นี้ก็แตะได้
หวังว่า หวังว่าคงจะพอใจคุณผู้หญิง
ไม่พอใจคุณผู้หญิงแล้วไม่พอใจคงจะพอใจ
ถ้ายังชั่วเอ็มเป็นผัวเมียกันจริงๆ
ครับ ครับผม
เด็กมันชอบกลางรักกันอ้าวปล่อยมัน
อยู่เฉยๆ เล่นตามน้ำไป เพื่อคุณผู้ชายจับได้
อี
ทำอะไร
อีบอกเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
จะให้เขาทำอะไร
พอแล้วผมพอแล้วครับให้ผมจับ
หันหลัง ลุกมา จับดิ
ว่าจะไปจับได้ไงไม่ใช่ผัวเขา
เอาเป็นพี่น้องกันนะอยากรู้ว่าสัมผัสจากพี่น้องกันมันจะเป็นยังไง
แม่ ให้ผมจับแขนดีกว่าครับ
ฉันรู้แล้วอเพชร อีเป็นผัวว่าเข้าใจแล้ว
ครับ เออถ้า
อ่ะดิ
ถ้าคุณผู้ชายมาจับอย่างนี้ผมก็หึ่ง ผมก็หึ่งสิครับ
เขาเป็นพี่น้องกันอัวรู้
แม่พี่น้องกันไม่ควรจับกันละครับมันต้องรักกันอย่างอื่นนะครับเอาลงนะครับเอาลงเอาลงเอาลงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เห็นไหมเขาก็หึงเมียเขา
อืม
ใช่ไหม
แค่กอดก็ห้อมก็พอแล้ว
เออหอมสักทีดูดิ
ผมห้อมทีเดียวนะผมพอแล้วนะครับผมอาย
พอแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาอายเขา
ผมขอบคุณคุณผู้หญิงมาก
นึกว่า
จริงๆจริงๆไม่ใช่ทางของผมหรอก
นึกนึกว่าจะไม่เอาแล้ว
เอ้ยพูดไปเถอะ
ถ้าจะให้หอมอ่ะตังค์ที่ได้มาต้องเอามาให้ฉันหมด
อืม เอาได้เลยเอาไปหมดเลย เอาผม
มีหอมด้วยเหรอ
เอาเลยอ่ะหอมดิเป็นผัวเมียกันอ่ะ
ผมหอม
โอ้ยเอาโดนเลย
เนี่ยผมทนผมทนไม่ไหวจริงๆครับผม
โอ้
อ่ะ
พอแล้วมันก็เห็นกันแล้วนะ
อ่ะโอเคเฮียก็ทำตัวดีๆว่าสงสัย
งั้นผม ตอนนี้ผมล้างรถกับรถต้น ล้างรถกับรถต้นไม้อยู่ค้างไว้อยู่แต่เปิดน้ำไหมนี่ผมขอตัวก่อน
เอาโอ้ขอโทษ
เอาไปล้างรกนะ
อันนี้ผมพอแล้ว
ให้เด็กไปล้างรก
ผมพอแล้ว
พอแล้วแค่นี้
เท่านี้ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย
มันได้หมดแล้วนะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปล้างรกนะ
ครับผม
ไปล้างรกอาลูก
ครับผม แล้วดูคุณผู้ชายด้วยเข้าใจไหมเออไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยอย่ามาคิดอะไรกับอีนี่ ห้ามมาคิดกับนั้นเป็นคนแบบนั้น
อาเพชรหรือไปล้างรกหรือหรือไป
ดูแลคุณผู้ชายด้วย
เออ
ผมไปก่อนนะเอ๊ะผมล้างรถเสร็จแล้วทำอะไรต่อไหมครับผม
มึงล้างรถแป๊บเดียวจริง
แม่กำลัง ครับผมกำลังติดลมเลยทีเดียว
ไออาบน้ำ
เออติดลมมากติดใจ อ่ะเดี๋ยว
งั้น
เดี๋ยวซอเออไปไปไป
เนี่ย
อะไร
ไอ้ลูก ว่ายังสงสัยอยู่นะ ว่าตกลงลื้อเนี่ยเป็นเมียใครกันแน่
มันเป็นเมียผมครับ
นี่ไอ้เพชรหรือไม่ได้ทำอะไรล้างรถเสร็จแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวพาซ้อไปอาบน้ำนะ
ไม่บาย จากไปเฮีย
อาบอะไรเขาว่าว่ายังไม่อาบอาบนี้
มันคือไม่อาบไม่ได้เลย
โอ้อะไรของอาซ้อเนี่ย
เนี่ยไปอาบน้ำ
โอ้ย อะไรเนี่ยเออจะมาหึงอะไรกับเด็กตัวแค่นี้
มันตัวแค่นี้
ก็บอกนี่ผัวมังผัวมัง อ่ะถ้าไม่เชื่อลองให้มันกอกมังหอมอีกทีนี้ อย่า ไอ้นี่ปรี
มาเคลียร์กันในห้อง มาเคลียร์กับว่าในห้องเดี๋ยวนี้เลย
เออ
เอากระเป๋ามาเลย
ถ้าไม่เชื่อก็คุยกัน
มาคุยกันเลยทำไมพูดอย่างนั้น
ที่หลังนี่ ปืนใจเล่นนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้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  ถูตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยถูให้เรียบร้อยไปเลยรีบทำเลยไปไป ขยะแขยงจริงเลย ปรับปรุงหน้าตาด้วย ที่เหมาะกับคนยังน่ะ หน้าตายังใครก็ได้ ส่งโคกจริงเลย